สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
ต้องขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ด้วยค่ะ อยากถามน้องๆว่าความรักเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องการเรียนได้หรือว่าไม่ได้ มีแฟนหรือยังคะนิว
ยังครับ
นิวคิดว่าถ้าเกิดมีแฟนสักคนหนึ่งเนี่ย จะทำให้การเรียนของนิวมันดีขึ้นได้ไหม
ผมว่ามันก็อาจจะทำให้ดีได้นะ
ทำไมครับทำไม
อาจจะพากันเรียน อย่างเช่น ผู้หญิงอาจจะเก่งอังกฤษ ผู้ชายเก่งคณิต อาจจะมาแลกเปลี่ยน การเรียนการสอน แลกเปลี่ยนความรู้ครับ แบบ
อ๋อมีการแลกเปลี่ยนความรู้
ผู้ชายสอนคณิต ผู้หญิงสอนอังกฤษ
ค่ะ มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
นี่ไง ดีขึ้นไหมหลังจากมีแฟนหรือว่า drop ลง
ก็ส่วนมากก็เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันมากกว่า
อ๋อแล้วบริหารเวลายังไงกับแฟนแล้วก็เรื่องของการเรียนเนี่ยเพราะบางคนติดแฟนมากจนไม่เอาเลยเรื่องการเรียน
คือบอกตลอดว่าเออต่างคนต่างมีหน้าที่ถ้าไม่ว่างก็คือบอกว่าไม่ว่างไปเลย
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องมามีปัญหานะคือบอกไปเลยวันนี้จะทำอะไรถ้าไม่ตอบไลน์ไม่ตอบเฟซไม่โทรหาก็คือไม่ว่างแค่นั้น
เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
3.80
โอ้โหสุดยอด เอาเรื่องความรักมันจะทำให้การเรียนเราดีขึ้นได้ไหมหรือจะเป็นปัญหาทำให้ฉุดเกรดเราลงมากกว่า
คิดว่าไม่ได้อะ
อ๋อไม่ได
คิดว่าไม่น่าจะช่วยได้ใช่ไหม
้
คือถ้าเกิดมีแฟนเนี่ยเราคิดว่า เราจะเป็นคนแบบติดแฟนไหมติดแฟนหนักไหม
น่าจะติด
ติดเลยใช่ไหมเราอยากทำอะไรกับแฟนเราอะกอล์ฟ สมมติว่าติวหนังสือกันอยู่2 ต่อ 2แล้วคุณแม่ก็บอกว่า คุณแม่ออกไปรับน้องก่อนนะเด็ก2 ชั่วโมงกลับ เสียงแอร์เย็นๆและฝนก็เริ่มตก มันจะเกิดอะไรขึ้นนะกอล์ฟ
เก็บผ้า
อ๋อเก็บผ้า สำหรับคนที่ติดแฟนมากเกินไปในฐานะเด็กที่เรียนหนังสือดีมีอะไรอยากจะฝาก
ให้คิดถึงพ่อแม่มากกว่าค่ะ
อ๋อ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร